สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งในส่วนของตัว WordPress เว็บเราไปแล้วนะครับ ก็เข้ามาสู่หลังจากที่ล็อกอินนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Admin Bar ตรงนี้เนาะก็เข้ามาสู่หลังบ้านนะครับ แล้วก็หน้าตาเว็บของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> ไม่สวยเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้ตอนแรกๆนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนกันเนาะแล้วก็มาไล่ดูในส่วนของตัวรายละเอียดกันเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำไปทีละส่วนเนาะ อ่ะไล่มานะครับ ในส่วนนี้ก็คือในส่วนของตัวแดชบอร์ดนะครับเขาก็จะมีรายงานนะครับว่าของเรานะครับเป็น WordPress เวอร์ชันอะไรนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตรงนี้นะครับมันจะมีสีแดงๆอยู่อันนึงนะครับ บางทีตอนที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ หรือว่าไปติดตั้งเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอแบบของผมนะ ก็ดีแล้วนะครับที่เจอ Error เนาะจะได้ทำให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะในกรณีถ้าสมมุติว่าเจอ Error แบบนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้ 2 อย่างนะครับหนึ่งก็คือแจ้ง host นะครับ แต่ว่าอีกอันหนึงก็คือทำเองนะครับทำเองทำยังไงนะครับ ในกรณีตอนนี้เขาบอกว่าให้ PHP อัปเดตนะครับ แนะนำให้อัปเดตตัว PHP เวอร์ชันเนาะ แนะนำว่าขั้นต่ำนะครับ ตอนนี้ก็ควรจะเป็น 7.4 นะครับ ที่จะเหมาะกับตัว WordPress นะครับ แต่ว่าของ host เรานะครับ บางทีเขาก็อาจจะเป็นเวอร์ชันต่ำกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีมาทำให้ดูด้วยในคลิปนี้เลยนะ ก็ง่ายๆก็คือแจ้ง host นะครับ อันนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยทำอะไร ให้เขาทำให้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือทำเองนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ วิธีแก้ตรงนี้นะครับ ผมก็ไปที่ตัว host ของเรานะครับ ก็มาที่ 724team.com เอ้ยไม่ใช่ผิดนะครับ <laughs> อีกนี้อีกเว็บหนึ่งนะครับ เว็บเยอะมากเลยซ้ำสลับกันไปกันมาเนาะ OKD นะครับ .com นะครับ แล้วก็ /ruccom นะครับ ruccom นะครับ แบบนี้เนาะ ของผมนะครับขี้เกียจพิมพ์ยาวๆ ผมก็เลยทำ URL ลิงก์ใส่ไว้ในเว็บซะเลยนะครับ ง่ายดีเนาะ แล้วก็มาที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับในส่วนของตัวราคายางรถยนต์นะครับ แบบนี้เนาะ ก็คือจะเป็นเว็บของเราเป็นชื่อ host นะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ก็น่าจะได้นะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของตัว Direct Admin นะครับ อันนี้ของ Ruccom นะครับ ก็กดตามแบบนี้ได้เลยเนาะเขาก็จะโหลดในส่วนของตัวโดเมนมาให้นะครับ ก็ให้เราไปคลิกที่โดเมนของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Domain Setup นะครับ เดี๋ยวจะมีคนบอกว่ากดเร็วไปนะครับ <laughs> สามารถกดย้อนหลังดูได้นะครับ เพราะว่าเป็นวิดีโอเนาะ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกไปที่เว็บของเรานะครับ แบบนี้ Word Search PDF นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็นในส่วนของการกำหนดนะครับว่า ให้กำหนดอะไรยังไงนะครับ PHP version นะครับ First PHP นะครับก็คือ 5.6 เนาะ ตอนนี้สูงสุดของ เขานะครับก็คือ 7.3 นะครับ งั้นผมก็เลือก 7.3 แล้วกันเนาะ แต่ว่าระบบของ ตัวนี้นะครับเขาให้แนะนำเป็น 7.4 นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ของเราตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ 7.3 ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็กดเซฟไปนะครับแบบนี้ PHP version save นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็กดปิดป้ายนะครับ ปิดป้ายเนาะ แล้วก็มาลองดูที่หน้าตัว WordPress ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลอง refresh ดูนะครับว่าหายไหมนะครับ อาจจะไม่หายนะครับอ้าวหายนะครับ ก็คือเขาแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เป็น 7.4 นะครับ แต่ว่าของเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชัน5 นะ มันเก่าไปนะครับ เก่าไปหน่อยนึง <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น 7.3 แล้วเนาะ โอเค นะครับ ก็ทำให้ ไม่มี error ขึ้นมาแสดงแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับของ dashboard นะครับ เราก็สามารถลากไปวางแบบนี้ได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็เขาจะมีในส่วนของตัว Event นะครับ ในส่วนของตัว Quick Draft นะครับ Site Health อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เป็นการรายงานเนาะว่าเว็บไซต์ของเราตอนนี้เป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าทั้งใครนะครับแบบผมเนาะของผมก็จะปิดไปบางอันเนาะหรือว่าจะปิดไปหมดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวไว้แค่ Site Health อย่างเดียวนะแบบนี้นะครับ หรือว่าจะปิดหมดเลยก็ได้นะครับ ก็จะได้หน้าโล่งๆแบบนี้มานะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเดี๋ยวพอเราทำการเริ่มลงปลั๊กอินนะครับ เริ่มลง ในส่วนข้อมูลต่างๆนะครับ เขาก็จะมี ขึ้นมาในแดชบอร์ดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น WooCommerce อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้เราเนาะ สำหรับในส่วนนี้นะครับ ใครที่เจอ Error ว่า PHP ไม่อัปเดตนะครับ ก็สามารถดูตามวิดีโอนี้ได้นะ แต่ว่าต้องเป็นของรักคอมนะครับ ถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยก็มีวิธีหนึ่งที่เราทำได้ง่าย ๆ เลยก็คือแจ้งกับทางแอดมินนะครับ เราก็จะนั่งคอยใสๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะอันนั้น แต่ว่านี้ก็คือเป็นวิธีทำให้ดูนะครับ โอเคสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของการอัปเดตตัว PHP เวอร์ชันนะครับ <laughs> ของตัว WordPress นะครับเป็นเวอร์ชัน7.3 นะทำให้ Error หายไปเนาะใครที่เจอก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าผ่านอยู่แล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราดูวิดีโอต่อๆไปกันเลยนะครับ ผมก็จะทำวิดีโอขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆจะได้ทำเว็บได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ